มาต่อยอดที่วัดนะครับสันติสุขสระแก้วแห่งนี้ คุณจันสุดานะครับ นะว่าที่เนาะว่าที่ผู้ลงสมัครไหมเอาไหมไม่เอาเนาะโอ้จะบอกจะประกาศให้ทราบทั่วหน้าซะหน่อยนะครับจากบ้านดงป่าแดงนะครับต่อยอด100 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับนางเสงี่ยมนะครับต่อยอด กฐินอีก 1,000 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับย่าอาชิ200 บาทนะครับคุณหมวย阿拉斯ก้าอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ ใครที่จะต่อยอดฝากเข้ามานะครับนะเราจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วเนาะเบนซ์กกอกและสมบัติการยางนะครับยางพาราต่อยอดมาอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณนุชนะครับคุณนุชเซเกอร์นะครับจากประเทศ ไทยนะครับนะคุณนุชเซเกอร์นะครับต่อยอดกฐินวัด สันติสุขอีก 5,000 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณสมรขันธวงศ์นะครับนะจาก USA นะครับเป็นFC ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับต่อยอดอีก 1,000 ล้านบาทนะครับเอาอีกอุ้ยหลายก็มาเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นะขออนุญาตนะครับ แฟมิลี่บ้านนานะครับต่อยอด300 บาทนะครับสาธุสาธุ พี่พระท่านนั่งเรานั่งลงดีไหมพี่ ขออนุญาตยืนแล้วเนาะ ปุ๊แม่น้องเหมียวนะครับต่อยอด100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุ จิโกเจแปนนะครับจิโกเจแปน จิโกเจแปนต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณเรวดีนะครับ คุณเรวดีต่อยอด 1,000 บาทแม่ออฟกกอกกับพ่อออฟกกอกนะครับต่อยอด500 บาท แอดบินโย่งนะครับต่อยอด100 บาทรวมเป็น 1,600 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ แม่ดาเร็วๆแม่ดาเดี๋ยวเพิ่งจะปิดบาทก่อนเด้ บาทสวรรค์มีเวลาเปิดนะมีเวลาเปิดมีเวลาปิดนะ แม่ดาแฟมิลี่นะครับต่อยอด100 บาทสาธุสาธุ วิวกกอกต่อยอดอีก100 บาทตัวไม่มาแต่ใจเข้ามาด้วยนะครับ น้องนาเดียนะครับกกอกอีกหนึ่งท่านนะ100 บาทสาธุสาธุ คุณจิตตาสังสีเหลือบนะครับ300 บาทคุณเพลินพิษเนียมสกุล100 บาทคุณวัชราแสงสิงห์ทอง100 บาทคุณสมรชาแนลนะครับ100 บาทพี่รี่ญี่ปุ่นนะครับ100 บาทเสือพาไปและ FC 300 บาทรวมเป็น 1,000 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
คุณพเยาว์กึดนอก
คุณพยาวกึดนอกนะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
ได้
แอดมินน้อยกับแม่พีกกอกนะครับต่อยอด200 บาทนะครับสาธุสาธุ
สาธุ
แม่บุญถินกกอกนะครับหรือเจ้ยจำปาดงนะครับ100 บาทนะครับสาธุสาธุ มาเอารายชื่อมาค่ะจะได้ประกาศทีเดียวเลย สาวปานกกอกต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ นางสาวธนันชัชดานะครับทองใส200 บาทนางสาววานี100 บาทคุณสมจันทร์200 บาทแอดมินทานตะวัน500 บาทคุณแม่วัฒนา500 บาทคุณพี่นวลศรีนะครับ200 บาทคุณจีรนันท์100 บาทคุณพิสมัย200 บาทไฮสคูล ไม่อย่างนั้นก็เขียนวัดแต่ไรคอยอ่านบัดนี้แม่ คอยให้เรียนมาหน่อยอยู่ โอ้คุณไฮสคูล บีเชอร์ป่ะบีเชอร์นะอ่านออกอีกโอ้เก่งทนอสูเขียนแบบนี้ก็ งอกงแงก็อ่านออกได้เนี่ยเอา อีก200 บาทนะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้น ยังไม่ได้นับเอาไปนับซะ นะเอามาให้ครบนะเกินได้แต่ห้ามขาด FC คุณลักษณ์นะครับผ่านนะป้าไทยบ้านชาแนลมา500 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนา
FC ป้าแดงอีก100 บาทสาธุ
นะคะแล้วก็กับป้าแดง
ป้าไทยบ้านชาแนลนะครับอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
สาธุ
คุณพี่อ้อยคุณพี่อ๋อยนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับคุณพี่อ๋อยนะครับต่อยอดอีก300 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณนุชประภาดาพิกุลเงินนะครับต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณสมัยประทาลมนะครับต่อยอดอีก300 บาทนะครับสาธุสาธุ ครบหรือยัง ทยอยกันมานะคะ เป็นเท่าไหร่ รับมาด้วยป้า เมื่อกี้ที่เอ่ยไปสักครู่นะครับ 2,200 บาทนะครับสาธุสาธุ แม่สมควรศรีสันนะครับต่อยอด100 บาทนะครับสาธุ
มี FC ท่านใดสนใจอยากจะต่อยอดไหมคะติดต่อมาได้เลยนะคะ
สาธุสาธุ แอนแฟมิลี่น้องฟางน้องเฟิร์นนะครับพร้อมด้วยครอบครัวนะต่อยอด500 บาทสาธุสาธุสาธุ คุณพี่แมวประทุมนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุเอาพระจะขึ้นสวรรค์เด้อมาต่อยอดได้บาทสวรรค์นะผมเด้อ คุณเสงี่ยมวงละครนะครับต่อยอดนะครับอีก100 บาทสาธุสาธุสาธุนะครับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ขึ้นมาต่อยอดได้นะครับ นะ จูงแขนลูกหลานท่านขึ้นมาเนาะมาต่อยอดบุญ เจม้วยอู่เงินนะครับต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุขอให้บาทสวรรค์ที่มีเงินแสนเนาะ นะก็อธิษฐานนะครับอยากให้บาทสวรรค์ที่มีเงินแสน คุณแม่วันธนานะครับแววงาม นะคุณแม่ วันธนาแววงามและคุณพ่ออนุวัฒน์แววงามนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุ ครับผมชื่ออะไรครับพ่อ พ่อสมัยโสภาต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุอันนี้ใครครับ เด็กชายเอกบัณฑิตเอ้ยเด็กเอ้ยนายแล้วเนาะป้าลูกข่อยเป็นบ่าวแล้วบ้านี้ ข่อยยังเด็กชายอยู่ นายเอกบัณฑิตวิภาหรือน้องโอมนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุ อันนี้ใครครับลุงพลหรือยัง อ๋อน้ำมนต์ เด็กชายปรเมศวิภานะครับหรือน้องน้ำมนต์นะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับเป็นบุตรของ เป็นลูกชายของลุงพลเองนะทั้งสองคน
1,000 บาท
ยายหลานแฟมิลี่นะครับต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณเมธาพรร่วมสุขต่อยอดมาอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ มีไหมครับที่ติดต่อยูทูบเบอร์เข้ามานะครับเราจะใช้เวลาอีกไม่เกิน5 นาทีนะ
ส่งมาเลย
เอา รีบๆคุณนงครานบำรุงสงฆ์นะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
คือไม่ได้อ่านเมื่อกี้
ไม่มีผู้ช่วยเลยนะพี่เนาะ เฮ็ดทำเองหมดทุกอย่างเนาะโอ้เช็คเอง เช็คเองทำเองนักเลงพอ
อ๋อนี่มันมีเลขบัญชีอยู่แล้วคราวก่อนเราก็
เขาก็ส่งให้
เขาขายก็อยู่
คุณยุพินคลือเซอร์นะครับต่อยอดนะครับต้นการอีก 1,000 บาทสาธุสาธุสาธุ FC ในช่องแอนแฟมิลี่พร้อมด้วยแอดมินช่องนะครับแอนแฟมิลี่100 บาทนะครับสาธุสาธุ มาทางนี้แม่มาใกล้ๆผมนะผมประกาศออกมาแม่ มาใกล้ๆผมเนี่ยมาทำบุญสาธุสาธุสาธุ นะแอดมินสุภชัยคำพีรักนะครับต่อยอด300 บาทแอดมินสุดาวดีต่อยอดอีก100 บาทนะครับโรงเรียนทิวไผ่งามนะครับช่องไทยบ้านนอกและ FC นะครับต่อยอดอีก109 บาทนะครับเป็น509 บาทสาธุสาธุสาธุ ป้าแต่งเยอรมันนะครับต่อยอดอีก500 บาทแม่วรวีอีก500 บาทแม่พรทิพย์จากเยอรมันอีก500 บาทน้องโบ FCTP อีก300 บาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็น 1,800 บาท ผ่านอิสระพลังมดมานะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ แม่สาครกับคุณตาลีนานะครับ FCTP นะครับป้าแตนใส่ต้นเมื่อเช้านะครับนะ ชื่ออะไรบ้างเท่าไหร่เท่าไหร่ แม่สาคร300 บาท คุณตาลีนาอีก100 บาทนะครับ ทำบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับอีก200 บาทผ่านแม่ดาแฟมิลี่มานะครับสาธุสาธุสาธุ อิสระพลังมดต่อยอดอีก300 บาทสาธุสาธุสาธุ
ติ๋วหลานยายป้อมพลังมด200 บาท
ติ๋วหลานยายมดป้อมพลังมดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณคอมีเดอะวินหรือคุณแมวนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุ
มาแล้ว
โอ้
นะครับมาแล้วมาแล้วโอ้แบงค์เทาๆด้วย
เก่งเยอะแถวนี้ครับแม่ดาโอ้ โอ้ย
นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
คุณอะไรครับมา นางสิงห์ทองแซ่บุญนะครับเดี๋ยวหนูโอนนะเดี๋ยวหนูโอนแล้วจะส่งสลิปให้นะครับแม่ดานะครับ จำนวน 1,000 บาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ขอให้นะครับจิตอันเป็นกุศลนะครับของสายบุญทั่วโลก FC นะครับที่ติดตามนะครับการทำบุญนะครับของลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์นะครับก็
38,000
8,325 บาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นะครับขอให้นะครับทุกท่านได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับ
30,000 นะคะ
อะไรเนี่ยอ๋ออะไรจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอเนี่ยเราอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ นะ
ของแอดมิน
โอ้ยเราไม่ได้พูดเลยพี่พูดเลยเวลา ไปอยู่กับแม่
ทวนใหม่อีกหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาอวยพรให้กับ
ทวนใหม่
FC ทุกท่านเนาะ
บอกใหม่อีกนิดนึง
โอ้ครับพ่อคุณพ่ออะไรครับ คุณพ่อบุปผา ชินวงศ์นะครับต่อยอดอีก100 บาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิจ๋า อ่ะพูด โอ้แค่นี้เหรอลูก
นะครับ
นะ
ก็คงจะจบการต่อยอดเนาะไว้เพียงเท่านี้นะครับขอ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่อยู่ณที่นี้แล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับที่
เดี๋ยวลุงอวยพร
โอนเข้ามานะครับต่อยอดร่วมบุญกับยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับสุดท้ายนี้นะครับจะให้ลุงพล
เดี๋ยวพ่ออวยพรก่อน
อวยพรนะครับให้กับทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญลุงพลครับ
นี่อันนี้ให้เขาเอาไมค์ เดี๋ยวอยู่กับพ่อด้วยเดี๋ยวอยู่กับป๋าก่อนอยู่กับป๋าแป๊บนึง เดี๋ยวอวยพรแป๊บนึงอวยพรแป๊บนึง ก็ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่นะครับเราจะล่ำลานะครับชาวบ้านสันติสุขนะครับ พัฒนาและชาวบ้านสันติสุขสระแก้วแห่งนี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านสายบุญทุกๆท่านญาติธรรมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรนั้นอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิด สาธุสาธุสาธุนะครับก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพสามัคคีนะครับกฐินสามัคคีณที่แห่งนี้นะครับนะก็ขอให้บุญนั้นนะครับส่งผล นะครับย้อนไปหาครอบครัวของทุกท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับเป็นทวีคูณนะครับก็ขออนุญาตงดใช้เสียงเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอแจ้ง
FC ของลุงพลสายของลุงพลนะคะได้ยอดทั้งหมด 106,915 บาทนะคะ ส
ส
สา
าธุ
าธุ
ธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
อันนี้คือยอดต้นกันแล้วก็ยอดต่อยอดนะคะ
นะเฉพาะติดต้นกันมาวันนี้แล้วก็ต่อยอดนะครับได้แสนกว่าบาท
ไม่ได้รวมบัญชีนะคะบัญชีก็ต่างหาก
นะส่วนทางบัญชีก็ เราทราบแล้วเนาะแสนกว่าบาทเหมือนกัน
นะคะ ก็ สาธุอนุโมทนา บุญกับผู้ใจบุญนะคะ FC ทั่วโลกนะคะ ที่ร่วมทำบุญกุศลทำกำแพงวัดนี้นะคะ สาธุสาธุ
ยอดกฐินสามัคคี นะครับทั้งหมดนะยอดยังไม่นิ่งนะครับแต่ทั้งหมดปัจจุบัน นะที่ทราบยอดแล้วปัจจุบันนะครับ จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น
357,000
357,838 บาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
อนุโมทามิ
นะครับขอให้ นี่
300,000ใกล้จะถึงแล้ว
เอามาอีกแล้ว
ใกล้จะถึงความจริงแล้ว400,000อยู่ไม่ใกล้นะคะ
อ๋อเอาบวกอีกเอาบวกอีก พระธรรมกายนะครับนะที่ทำกฐินนะครับสามัคคีทั่วไทยนะครับอีกจำนวน100,000เท่าไหร่นะครับ 100,900 บาทนะครับ 100,900 บาท นะ เขียนใส่กระดาษดีกว่าครับผู้ใหญ่ ผมว่า นะรวมกับยอดเมื่อสักครู่นะครับนะ เป็นยอดกฐินที่รวมกับพระธรรมกายอีกนะครับ 100,900 บาทเป็นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น
โอ้ทะลุเป้า
458,738 บาท สาธุ
458,700 สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
สาธุ สาธุอนุโมทามินะคะ
โอ้ย
โอ
งาม้แต่นอ 738
ยทะลุเป้าแล้ว ทะลุเป้าแล้วนะคะ FC
หมุนครั้งแรก838หมุนครั้งที่สอง738
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครจะข้ามฝั่งเนาะสปป. ลาวหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ